เออแม่นจัดจัดแม่นเหมือนจับวางแม่นเหมือนจับวางเฮ้ยทำไมนิ่งอ่ะว่าค้าง
ก็เข้าถึงตัวไงล่ะ
โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะอยู่ผมคิวเคกับพี่กวน KNcrazy กันนะครับผมเป็นไงเสียงประหลอดแบบ เก้าจุดแปด วิกเตอร์ เสียงแบบเก้าชั้นน่ะ
หูแตกอะ หูแตกอะบอกตรง
ครับผมโอเคครับผมวันนี้เราอยู่กันใน Minecraft Lucky Block ครับผม Lucky Block อันนี้เราเคยเปิดกันหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่คำคล้ายคำว่าไม่เคยนะใช่ไหม
ครับผม แพ้เป่า
มันคือ Lucky Block Ice นั่นเองนะครับผมหรือว่า Lucky Block น้ำแข็งนะคะที่แล้วมันอ่าเราเคยถ้าที่จำได้นะเคยเปิด Lucky Block Frost นะครับที่แปลว่าแบบ
ใช่
แข็งเย็นอะไรประมาณนั้นน่ะเออแต่คราวนี้เป็นไอซ์ที่แปลว่าน้ำแข็งอ่ะเออ
อือฮึ อ๋อ ตอนแรกคิดว่า Lucky Block เพนกวิน
โอ้ยถ้ามีเนี่ยก็ดีดิเป็นแบบ Lucky Block น่ารักเลยแต่มุตะเมียนี่เราสร้างเพนกวินเพราะว่าแบบแบบเพนกวินอยู่ในแบบที่มีน้ำแข็งไง
<chuckles> น้ำแข็งใช
น่ารักน่ารักเออโอเคมาเรามาลุยกันเลยดีกว่านะครับหกสิบสี่กล่องคือจริงๆอาจจะให้สร้างเป็นน้ำแข็งมันก็คงจะแบบเอ๊ะพี่สร้างอะไรวะอะไร <laughs> สร้างเพื่อ
่ ครับ อ๋อ มันจะดูตลกเกินไป ใช่
เออแค่มีพี่แขวนก็ดูตลกเกินไปแล้วแบบ
ไม่ต้องพูด เพชรมาเปล่าเนี่ย โอ้โฮ
อะไรคือ Apple Jack เอ๊ะ
โอ้โฮ
เอ๊ะทำไมเงียบอย่างนั้นล่ะว้ายแม่มด
ของเขาดีจริง
แม่มดจงหายไป <laughs> ฮ่าเรามีพลังเวทมนต์เหนือกว่าเก
เฮ้ย พลังเวทมนต์เฉย
อะไรอ่ะ D sheep jump over the sun เดี๋ยวมึงเป็นวัวไม่ใช่แกะ
<chuckles>
นี่เลย <laughs> เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย บีคอน
อุ๊ย ได้ซุปเปอร์แกะ
โอ้ย
ว้าย แต่โอเคได้ซุปเปอร์แม่มด
เฮ้ยไม่นะ
ดูดิมันเตรียมยาจะปาใส่เต็มเลย
เราอะพลังเวทสูงส่งกว่าเยอะเออ
อา
เออ
อุ๊ย ๆ ได้บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
เออ
อ๋อ เพชรทอง <gasps>
เออ
โอ้โฮ มันดรอปมาทีคือแบบ
วิ ดาเพชร
เฮ้ย เราเซลค้างเปล่าเนี่ย
แปดร้อยสามสิบเก้า damage
จริงไม่ได้ดาบเพชรเหรอ?
เฮ้ยทำไมดวงดีจังเลยอ่ะ
ก็มันของเขา ว้า
จริงกันเลยจ้า
ย ดวงดีหรือเปล่านะ Creeper ตามเต็มเลย แฟนคลับเยอะ
ขอแร่บ้างได้ป้าของแบบพี่ขวัญอะ
แฟนคลับเยอะรู้ดูออก
สักนิดนึงนะ มาหน่อยอ้า
ว้าย แล้วทำไมฉันโดน teleport ขึ้นข้างบนด้วย
โดนทุกคนเนี่ย
เออ
โดนทั้งแบบ
ฉันไม่ได้เกี่ยวด้วยเลยนี่
เออเอาเอามาแบ่งๆกัน
อืม อืม
อ้า
อ๋อ ได้เหมือนเราแอปเปิลทอง
อ้าทำไมเราหล่น
ที พีขึ้นมา ที พี ขึ้นมา
หล่นมาอยู่ข้างล่างเฉยเลยอ่ะแต่เพื่อนทองไม่เห็นได้เลย
นั่นไงแอปเปิลทอง enchant น่ะ
อ๋อเยอะจังเฮ้ย
โอ๊ย ได้แต่ดาบ
ว้า
โอ๊ย ดาบ โอ๊ย ร้อนแรงดั่งไฟเออ
ว้า
แตก
ย
<chuckles> ได้อะไรครับเนี่ย
อุ้ย lucky potion ยังไงล่ะ
เฮ้ย มี Lucky Potion ด้วยเหรอ
เฮียมันแน่นอนอยู่แล้ว
วาย วาย Monster เออ ปิดให้หน่อย
อะไรปิดไร
โอ๊ย ที เอ็น ที อีกแล้ว อุ๊ย
ปิดปิดเปิดเปิดเว้ยแล้วเสร็จ
Lucky Block นี้มัน มันเหมือนกันนะเนี่ย
เอ๊ะมีคนจะเลียนแบบจะเอาไปลง lucky block ห้ามตายเชื่อเลย
<laughs> เฮ้ย เออๆ
ห้ามลงวันเสาร์เดียวกันด้วย
ๆ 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 ไม่
ไม่ยอม
ๆ เอาไว้ลงอีกอาทิตย์หนึ่งก็ได้
พี่โอ้เราเนี่ยเป็นคนสรรหาอีกคนนึงอะขี้กบว่ะทุกคน
อุ๊ย อุ๊ยเพชร อะไร ต้องพูด ต้องพูด
นี่เลย ปลาใส่ไหม
ได้เพชรอีกแล้ว
<laughs>
ลาลา เออ โดนกระต่ายกัดตาย
เออเฮ้ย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 
กระต่ายต้องทับ Q Q ทับ E Q at E
S E E อะไรอะ
อย่า
อินชั่ว
ไม่ใช่ มั่ว น่าโดนตบในตัวเนี้ย ขอนะ ขอเพชรทอง
อุ้ยเพชรทองใหญ่มาก
มันฝรั่ง มันฝรั่งเต็มเต็ม
คืออะไร
เต็มปากเต็มคำ
ไม่เอาอุ้ยเอ๋เพชรทองชัวร์เว้ยออกไม่ได้
ไม่เห็นจะมีอะไร ก็ไม่เห็นจะมีอะไร
แล้วเคนเรียกเพื่อนมาทำไม
ซุปเปอร์หมู ตองโต เฮ้ย
โอ้โห
<laughs> เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ ผมไม่รู้เรื่อง ผมอยู่ข้างล่าง
วิเทอร์เป็นสิบตัว
มีคนดันผมตกบ่อ
โอ้โห
<laughs> ได้เวลาลบล้างของ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กระต่ายป่าอีกแล้ว
เออ
เฮ้ย โอ้โฮ แล้วยังไม่ทันได้ขุดทองเลย
คุณจองเหรอ๊อุ้ย
โอ ยได้ทอง ได้ทอง ต้องไปขุดทองก่อน
คุณจองเหรอทองเหรอทองใครอยู่ลอยอยู่ตรงนั้น
ทองฉันทองฉัน
เฮ้ยทองเราดีกว่าคุณคุณว่าเราเปิดได้อะทองเรานี่นุะ
ทองฉัน แหม ค้น ๆทอแหลม ทอแหลมเกินไปแล้ว มันไม่ใช่ของเธอ
มันคือทองฉัน
อย่ามาทอแหลม
อะไรอ่ะตุ๊ดโอ้ย
โอ๊ย ฟ้าผ่าไงล่ะ
ว้า
โมโหนะ
ว
เฮ้ย เขาเพิ่งได้แร่ แค่เศษแร่วะ
โอ้
ว้าย ฉันได้อะไรวะเนี่ย วัว
โอ้ยทำไมฟ้าผ่าโอ้โห
ฉัน ยัง
โอ้โหโอ้โห
ยังขายอยู่ค่ะ
โอ้โห
แค่ไม่พอใจ นี่บ่อน้ำอีกแล้ว
พูดมากว่ะ
บ่อน้ำอีกแล้ว อ้อ
อุ้ย นี่แน่
<chuckles>
โอ้ย
โหดเกิน
เฮ้ยอะไรอ่ะ เออ เฮ้ยอยากได้แร่บ้าง
<chuckles> อุ๊ย ก็แบบว่าได้เพชรอีกแล้วอะ น้อง ๆ
โอ้โหโคตรแย่อะทำไมพี่ขวัญได้คนเดียวเลยอ่ะ
<chuckles>
เปิดไปตัวนี้แหละ
ก็แบบว่าได้เพชรอีกแล้วอะครับน้อง ๆ ดวงเขาดีเกินคน
โว้ย
<chuckles> ดีนะผมไม่เป็นไร <chuckles> ไม่ตายอะ
เหลือยี่สิบหกกล่อง ชวนจอยดิด
อื้อฮือ
โอ้ อะไร
โอ้ เป็นพวกปลา
ปาปริก้าปะ
โอ้ Lucky Potion นะ
อือเพชรเอ่อแรปเปิลทอง
ไม่เก็บแล้วเหรอ
เนี่ยแหละ
คือแบบพอแล้วเหรอแอปเปิลอะ
เออเยอะเกิน
ว้าย ที เอ็น ที ระวัง แล้วผมก็ตายคนเดียว
<laughs> บอกใครให้ระวัง
แล้วผมก็ตายคนเดียวคืออะไรครับเนี่ย
Mystery Drink คืออะไรอ่ะ Mystery Potion
เฮ้ย Potion เพียบเลย
อุ้ยสปองบ๊อบ อุ้ยนี่ยากเลย
ปองบ๊อบ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ก็ไม่เท่าไหร่อ่ะนะ
ไอ้ควาย โอเค โอ้ยปิดเดี๋ยวนี้ ปิด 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 ปิดยัง
โอ้ยแล้วเห็นไหมล่ะ เฮ้ย
เฮ้ย ไม่เห็น ไม่เห็นไง ไม่เห็นก็เลยถาม
แกยิงไปทางนู้นแกเอออ้าว
<giggles> มีคนแตก
<laughs> เดี๋ยวแกก็ยิงเธอ
โอ๊ย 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 มันไม่ยิงเขาอ่ะ เสียใจด้วย
นี่ทำไมกันนะ
เพราะว่าเขาน่ารัก ก็เลยไม่ยิงเขาว้าย
เฮ้ย
น้องหมา โดนเอ็นวิวทับ แตกแล้วหนึ่ง
ว้า ว
เมื่อกี้อะไรของเขาอะ
เพชรล้วน
Your wish is come true เหรอ
อ่ะ
เป็นพวกบล็อกเพชรเหรอ
เธอเธอนึกถึงอันเมื่อกี้ที่เธอได้ไอรอนอะคันนี้เขาได้เป็นเพชรอะ
อืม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  ใช่หรือเปล่า
ใช่ป่ะเบบี้
ใช่เอาเปล่า ใช่เอาเปล่า ว้าย โดนอีกแล้ว โดนแกล้งอีกแล้ว
แกงอะไรแกงส้ม
โดนเอาขึ้นไปข้างบนอีกแล้ว
แกงส้มชะอมไข่ทอด
ต้องพูด ต้องพูด เหลือสิบสามกล่องแล้วอ่ะ เหลือเท่าไหร่
แปดกล่อง
อ๋อ ว้าย
ว้าว เฮ้ย
ถือว่าเปิดไฟ
เฮ้ย
อะไร
เฮ้ย โอ้
โชคร้ายชัวร์
อ่ะ เอาไปลง
โยนไม่ลงอ่ะ โยนไม่ลงเองอ่ะ โอ้โห เฮ้ย
อุ้ยโชคร้ายว่ะ
โชคดีเฉยว่ะ
โชคร้ายว่ะโทษทีนะ
ว่างั้นงั้นว่ะ
อะไรมันก็ห้ามดวงพี่ไม่อยู่แล้วว่ะ
ผ่าน damage เท่าไหร่อ่ะ เก้าจุดห้า
เฮ้ย เฮ้ยขอดีเกิน
คำพูด
เราได้ผิดแล้วทำอะไรก็ได้นะชนะแล้วเฮ้ยหมดแล้ว เธออะ
นี่ไง โอ้ยเก็บไม่ได้ของเต็ม
โอ้ยเดี๋ยวเก็บให้
ไม่ต้อง
<laughs>
ยุ่ง
ไล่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 
ยุ่ง ยุ่ง ยุ่ง
<coughs> เราจะเรียงเพจไว้รอนะจ๊ะวันไหนว่าชัยชนะเนี่ย
จ้า
หอมหวนหอมหวนชวนลงไหล
ชัยชนะมันเป็นของ KNcrazy ไงมันไม่ใช่ของโอเคโอเคอะ
บ่นอะไรเฮ้ย
เฮ้ยอะไรเฮ้ย อะไรเฮ้ย
เรียบร้อยเราเราเปิดครบเรียบร้อยทุกอย่างครบ
ยังไม่ครบโอ้ย
มีอย่างเดียวที่ยังไม่ครบไม่อยากครบก็ขี เอ๋เอาอดไปอดไป อดไปอดไปอดไป
<laughs> มีคนลองแล้วหนึ่ง
เออที่ไม่ที่
มีคนลองแล้วหนึ่ง
เฮ้ยได้เพชรเยอะกว่า
อ่าเพจสุดท้ายนะเพจสุดท้ายนะอ่ะ
อุ้ย
ครบละ <laughs> หมดละ เท่าไหร่ว้า
<laughs>
ย ว้ายเทียบกันไม่ติดอะครับคุณก็แค่เศษอะครับ
อ่าได้เดี๋ยวเรามาวัดกันตอนต่อสู้เอวอ้วน
เทียบกันไม่ติดเลยอะครับ เทียบกันไม่ติดเลยอะครับน้องๆพร้อม
ไม่พออ่ะ
พร้อม
<coughs> ไม่พอ
เดี๋ยวยาหมดอย่าลีลา
<laughs> เอามาสามสองหนึ่งมา
ลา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 อุ้ยไม่มีคาโนอ่ะ
อุ้ย บวกแตก
ใช่หรอ
<laughs> บวกแตก
ชิบหายละหมวกมัน
เออ
หมวกมันกากมั้ง
เอออุ้ยแม่นจัดจัดแม่นเหมือนจับวางแม่นเหมือนจับวางเฮ้ยทำไมนิ่งอ่ะผมว่าค้าง อะไรอ่ะ
ก็เข้าถึงตัวไงล่ะ
อะไรอะไร
เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว แป๊บนึงนะยาอะไรเนี่ย
พิม
ไหนฟันใหม่ดิอ๋อดาบเหรอเธอใช้ดาบโหดเหรอ
จากแปดร้อยอ่ะ เออ อ่ะ ก็ตามกันดีมั้ย
ตายแต่เมื่อกี้เขาไม่ได้ใช้ดาบเขาใช้ขวานเขาจะใช้ขวาน เก้าจุดห้า damage ก่อน
อะไรอ่ะ
แต่เขามีดาบหนึ่งหมื่นแต่เขาไม่ได้ใช้เออนั่นแหละพลาดเอง แต่
อะไรอ่ะ
ก็ไม่เป็นไรหรอกนะไหนเอาใหม่เอาใหม่ดิไหนลองดิ โอ้ยเดี๋ยวก่อนดิ
<laughs> ตายดี
เออโอเคงั้นก็ตายอยู่ดี <laughs>
โอเคครับผมวันนี้ก็ชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะผมอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับวันนี้พี่พีก็ชนะต่อสู้พี่ขวัญชนะนับเพชรนับทองนะครับ
ครับผม ครับผม
โอเควันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวจะหา Lucky Block แปลกๆใหม่ๆแต่ถ้าหาไม่ได้ก็ Lucky Block เก่าๆนะครับผมยังไงก็
ครับผม
ฝากด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็โปรเจกต์ใหม่ๆที่กำลังแบบ on air อยู่แล้วตอนนี้ก็ฝากดูด้วยนะครับโอเค
ครับผม
ไปแล้วนะครับ bye bye
บาบุย
เฮ้ย